สวัสดีครับ เราชื่อ Fujin เรียกว่าจินก็ได้ เป็น Virtual Tuber ทาโกเอเลียนตัวที่ สอง ของ SleeplezZ ตัวแรกเพิ่งเปิดตัวไปก็คือ Suririn ฝากไปดูคลิป คิว แอนด์ เอ ของ Suririn กันด้วยครับ วันนี้จินจะมาสานต่อซีรีส์ที่ SleeplezZ เคยสอนเอาไว้ก็คือ เสกภาพวาดให้มีชีวิต แต่ครั้งนี้จะเป็นการทำให้ภาพวาดเนี่ยมีชีวิตขึ้นมาในโลกจริงเลย โดยเราจะแบ่งออกเป็นสอง episode ด้วยกันครับ episode แรกก็คือ Tracking เป็นการนำตัวละครของเราเนี่ยไปอยู่บนสถานที่สถานที่นั้นนะครับ แบบนี้เลย
And I can find something else that I'm supposed to do. Because I left.
และใน episode ที่สอง ก็คือ เอ อาร์ นะครับ เป็นเทคโนโลยีเสมือนจริงที่เอาตัวละครของเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในแอปพลิเคชันโทรศัพท์คล้ายๆกับเกม Pokemon Go แบบนี้เลย ขอกระซิบไว้ก่อนเลยว่าใครที่ทำสินค้าขายเนี่ยเทคนิคเนี่ยจะช่วยเพิ่มมูลค่าสินค้าของคุณได้เลยครับ เรามาเข้าใน episode แรกของเรากันดีกว่า episode แรกเนี่ยเราจะสอนเกี่ยวกับการใช้เทคนิค tracking นะครับ ซึ่งเป็นเทคนิคที่ง่ายมากๆ แต่คำเตือนคืออย่างน้อยคอมพิวเตอร์ของทุกคนเนี่ยอาจจะต้องแรงในระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะมันเป็นเทคนิคที่ใช้ทรัพยากรในเครื่องเยอะเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ซึ่งสิ่งที่ต้องเตรียมพร้อมในการทำเนี่ยนะครับ อย่างแรกก็คือไฟล์ตัวละครของเราที่แอนิเมชันแล้ว ซึ่งถ้าใครยังทำแอนิเมชันไม่เป็นเนี่ยก็สามารถดูคลิปของ SleeplezZ อันเก่าอะที่เคยสอนไว้แล้วได้เลยนะครับ อย่างที่สอง footage คลิปและสถานที่ที่เราจะให้ตัวละครของเราเนี่ยเข้าไปอยู่ โดยคลิปสถานที่เนี่ยถ้าเราถ่ายเองจะต้องถ่ายโดยพยายามอย่าให้กล้องขยับมากหรือเร็วจนเกินไปนะครับ ไม่งั้นมันจะ tracking ไม่ติด จินแนะนำว่าถ้าพยายามถ่ายยังไงก็ให้ออกมานิ่งที่สุด แล้วก็ค่อยๆขยับไปช้าๆแบบนี้เลย จะทำให้ทำงานได้ง่ายมากนะครับ ถ้าเตรียมไฟล์ทั้งสองอย่างพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลย อย่างแรกเรามาเริ่มกันที่วิธีการ Export ไฟล์ตัว Animation ที่เราทำเสร็จแล้วก่อนดีกว่า ซึ่งการ Export เนี่ยเป็นคำถามที่ทุกคนถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลย จนเพจ SleeplezZ เนี่ยตอบกันแทบจะไม่ไหวเลยนะครับ เดี๋ยวจีนจะเป็นคนสอนทุกๆคนเองว่าการ Export ที่ถูกต้องหรือการ Export ที่สามารถนำไปใช้ต่อได้เนี่ยเป็นยังไง ซึ่งการ Export ที่จินจะสอนเนี่ยมี สอง วิธีด้วยกัน ก็คือ หนึ่ง Export ด้วยโปรแกรม After Effects เลย ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายมากๆ แต่การนำคลิปออกไปใช้เนี่ยจะแอบยุ่งยากนิดนึง เพราะเราจะได้คลิปที่มีขนาดใหญ่มากๆ ซึ่งจะทำให้เราต้องเอาคลิปที่เราได้มาเนี่ยไปแปลงไฟล์ต่อ เพื่อที่จะนำไปใช้งานต่อนั่นเอง วิธีที่สอง Export ด้วยโปรแกรม Media Encoder ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่แอบยุ่งยากขึ้นมาหน่อย แต่เราจะได้คลิปที่สามารถนำไปใช้งานต่อได้เลย ก็ตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้าโปรแกรม After Effects กันแล้วนะครับ น้องตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมได้แอนิเมชันเอาไว้แล้ว นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งเราก็จะมาเริ่มด้วยการ Export ด้วยโปรแกรม After Effects กันก่อนเลย ก็ไปที่ไฟล์ แล้วก็ Export แล้วก็ Add to Render Queue นะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ขึ้นมาข้างล่างนะครับ โดยวิธีการ Setting ในการ Export ออกไปเพื่อเอาไปใช้งานนะครับ ซึ่งเราจะใช้น้องตัวเนี้ยไปอยู่บนวิดีโอที่เป็น footage จริงๆ ที่เราถ่าย เราก็ต้อง Export ออกไป โดยที่ไม่ให้มีพื้นหลังสีดำๆแบบนี้นะครับ ก็คือจะเราจะ Export ไปแค่ตัวน้องอย่างเดียว ก็ไปที่ Render Setting แล้วก็ตรงที่มันเขียนว่า Best Setting เราก็คลิกหนึ่งที มันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มา เราก็เช็คให้เรียบร้อยว่าเออมัน best หรือยัง บางคนอาจจะเป็น draft หรืออะไรก็ตามนะครับ เราก็ให้เซตค่าไว้ประมาณนี้เลย ก็กดโอเคไปไม่มีอะไร แล้วก็มาตรง output module นะครับ เราก็คลิกตรง lossless นะครับ มันก็จะเป็น main option ขึ้นมา โดยตรงนี้สำคัญมาก เราก็จะเลือก format เนี่ยจาก เอ วี ไอ เป็น QuickTime QuickTime เนี่ยก็จะเป็นไฟล์ที่เราสามารถ export ออกไปโดยที่พื้นหลังใสได้นะครับ หลังจากที่เราเลือก QuickTime แล้วเนี่ย เราก็มาตรง Channel นะครับ จาก อาร์ จี บี ให้เลือกเป็น อาร์ จี บี บวก Alpha นะครับ แล้วก็กดโอเคเลย อืม หลังจากนั้นก็ตรง Output to ตรงที่ฟ้าๆตรงนี้เราก็คลิกไป ตรงนี้จะเป็นที่เลือกว่าให้ไฟล์ที่เราจะ render เนี่ยไปอยู่ตรงไหนก็คือ Output ของมันเนี่ย หลังจาก render เสร็จอาจจะไปอยู่ที่ไฟล์อะไร ผมก็ได้สร้างโฟลเดอร์ไว้แล้ว render test ตรงนี้ แล้วก็จะตั้งชื่อไฟล์ว่า
But it's like a pipe dream for me, you know?
น้อง
And you, you said it. You, you paint your dreams and then you grow up.
น้อง แล้วก็เซฟนะครับ หลังจากนั้นเราก็กดตรงนี้ที่มันเขียนว่า render ก็กด render เลย
And I could find something else that I'm supposed to do. Because I left.
แล้วก็รอสักครู่นะครับ ให้เห็น เห็นสีฟ้าๆตรงนี้มันกำลังขยับมาไหม นี่นี่ตรงนี้ ถ้ามันขยับเต็มปุ๊บ ก็แสดงว่า render เสร็จแล้ว งั้นเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ render เสร็จแล้วกันเลย ไป ในตอนนี้เราก็ render ไฟล์เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาดูไฟล์ของเราว่าเป็นยังไง อ่า อันนี้คือไฟล์ที่เราเพิ่ง render ตะกี้นะครับ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยจะเห็นว่าขนาดไฟล์เนี่ยมันใหญ่มากตั้งหนึ่งกิกะไบต์ ทั้งที่วินาทีมันแค่หกวิเท่านั้นเอง ซึ่งเราสามารถลดขนาดมันได้ไหม ลดได้ โดยวิธีการที่เราเอาไปเข้าโปรแกรมอื่นต่อแปลงไฟล์ให้มันลดลงมาอีกนิดนึงเนี่ยครับ ก็คือข้อเสียของการ render ด้วยโปรแกรม After Effects และอีกวิธีหนึ่งก็คือการ render ด้วยโปรแกรม Media Encoder นะครับ เราก็จะไปที่ไฟล์เหมือนเดิมแล้วก็ Export แล้วก็ Add to Adobe Media Encoder Queue นะครับ กดไปเลย แล้วก็จะมีโปรแกรม Media Encoder เด้งขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งเราจำเป็นที่จะต้องติดตั้งโปรแกรม Media Encoder ด้วย แล้วมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เป็นคิวขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็นชื่อของเรา ที่ผมตั้งเอาไว้ว่า test นะครับ แล้วก็จะมา setting กัน โดยอันแรกก็คือ เอช สองหกสี่ มันก็คือการ export โดยออกมาเป็น .เอ็ม พี โฟร์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีที่คนถามเข้ามาเยอะเหมือนกันว่า After Effects เนี่ยสามารถ export ออกไปเป็น เอ็ม พี โฟร์ ได้ไหม ซึ่งถามว่าได้ไหมก็คือได้แต่ต้องใช้ Adobe Media Encoder ในการช่วย export ออกมานะครับ ก็โดยคลิกไปที่ เอช สองหกสี่ แบบนี้ แล้วก็ Match Source ก็ bit High bit rate ไปเลย แล้วก็กด render ก็จะออกมาเป็น .เอ็ม พี โฟร์ แต่ในงานนี้ที่เราต้องการก็คือให้มีพื้นหลังใส ซึ่ง .เอ็ม พี โฟร์ เนี่ยไม่สามารถทำพื้นหลังใสได้ เราก็ต้องไปเลือกที่เหมือนเดิมนะครับ Quick Time แล้วก็กดอันนี้ Setting ก็คือ GoPro Cineform อาร์ จี บี สิบสอง บิต แล้วก็ข้างหลังที่เขียนว่า with Alpha นะครับ ต้องมี Alpha ด้วย ถ้าไม่มีเนี่ยพื้นหลังจะไม่ใส แล้วเราก็คลิก Output File ว่าจะให้มันไปอยู่ที่ไฟล์ไหนนะครับ ก็ที่เดิมแล้วกัน อันนี้ผมก็จะเขียนว่าน้อง หนึ่ง แล้วก็กด Export เลย อ่ะ หลังจากที่เรา Export เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมาดูไฟล์น้องหนึ่งกันนะครับ ก็จะสังเกตเห็นได้เลยว่าไฟล์เนี่ยขนาดเล็กกว่าไฟล์น้องตัวแรกเยอะมากเกือบ สอง เท่าเลยนะครับ ไฟล์น้องตัวแรกเนี่ยหนึ่งกิกะไบต์แต่ว่าอันนี้แค่ สี่ร้อย เมกะไบต์ซึ่งมันสามารถนำเอาไปใช้งานต่อหรือเอาไปตัดต่อหรืออะไรเงี้ยมันก็จะไม่หนักเครื่องมากใช่ไหมครับ การ render ด้วย Adobe Media Encoder เนี่ยเป็นอะไรที่ทำให้ทำงานได้สะดวกมากขึ้นนั่นเอง ผมก็จะใช้น้องหนึ่งเนี่ยเอาไปทำงานต่ออืมส่วนน้องนี่ก็คือลบไปแล้วกัน เพราะว่ามันหนักเครื่องมากตั้งหนึ่งกิกอืมอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งใครที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Windows หรือคอมพิวเตอร์ทั่วไปเนี่ยจะไม่สามารถเปิดไฟล์ เอ็ม โอ วี ได้ก็คือไฟล์แบบเนี้ยถ้าเรากดไปแล้วมันจะเปิดไม่ได้ แต่ถ้าใครที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Mac หรือ MacBook Pro หรืออะไรพวกเนี้ยก็จะสามารถเปิดไฟล์แบบนี้กดดูได้เลยนะครับ ถ้าใครใช้ระบบปฏิบัติการ Windows เนี่ยเราก็ถ้าอยากจะเปิดอ่ะเราก็ต้องไปโหลดโปรแกรมที่ชื่อว่า QuickTime มานะครับ แต่ผมไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดดูมันก็เดี๋ยวเราไปโยนลง After Effects มันก็ดูได้ปกติอ่ะเดี๋ยวเราไปขั้นตอนต่อไปกันเลยดีกว่าอ่ะขั้นตอนต่อมาก็คือเราก็จะมาทำการ tracking กันแล้วนะครับ โดยเราก็จะเปิดโปรแกรม After Effects ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็กดที่ New Project แล้วก็เอา footage ที่เราหามาหรือถ่ายมาเองเนี่ย ก็เอามาใส่เลย ซึ่งผมเนี่ยได้ไปหา footage มาแล้ว อันนี้เป็น footage ฟรีนะครับ ถ้าใครอยากจะทำตามแบบผมเนี่ย ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ข้างล่างนั่นเอง ก็จะเป็นชิงช้าแกว่งแกว่งงี้ โดยผมจะให้ตัวที่น้องที่ผมแอนิเมชันแล้วเนี่ยมานั่งตรงชิงช้าแล้วก็แกว่งไปกับชิงช้านะครับ อ่าเราก็จะหลังจากที่เราลากลงไปแบบนี้แล้วเราก็กดคลิกซ้ายค้างแล้วก็ลากมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นรูปเหมือนฟิล์มหนังฟิล์มตรงนี้แล้วก็กดปล่อยปุ๊บ มันจะเป็นการสร้าง composition ของคลิปที่เรานำเข้ามานะครับ ก็นี่ก็จะกลายเป็น compose อย่างนี้ละ ซึ่งผมก็จะใช้สักประมาณไม่เกิน เจ็ด วิละกัน แล้วก็เลื่อนไปที่ เจ็ด วิ เลขก็จะดูตรงนี้นะครับ ปึ๊บ เจ็ด วิ แล้วก็กดตัว N หนึ่งที ตอนนี้คลิปก็จะตัดมาเหลือแค่ เจ็ด วิแล้ว แล้วก็กดคลิกขวาตรง work area แล้วก็กด trim comp นะครับ ก็จะกลายเป็น เจ็ด วิ ขั้นตอนต่อมาก็คือนำน้องที่เราเพิ่ง export เสร็จไปตะกี้เนี่ย เข้ามาเลยที่เป็น .mov นะครับ แล้วก็ลากเข้ามาใน After Effects แบบนี้ แล้วก็ลากน้องลงเข้ามาในงานของเรา ก็จะเห็นว่าเห็นไหม เป็นวิดีโอที่พื้นหลังใสนะครับ นี่เห็นไหมเราก็จะไม่มีพื้นหลังที่เป็นสีดำๆเลยก็ โดยผมจะเอาน้องเนี่ยไปนั่งบนเก้าอี้นี้ แล้วก็ให้ติดกับเก้าอี้ไปเลย ซึ่งตอนนี้มันยังทำไม่ได้นะครับ เราก็เลยต้องใช้วิธีการ tracking เก้าอี้ เพื่อให้ตัวน้องเนี่ยไปติดกับเก้าอี้นั่นเอง อย่างแรกก็ปิดตัวน้องไปก่อน แล้วก็มาดูที่ footage ของเราก็คือเก้าอี้อันนี้ ชิงช้า ชิงช้า มานั่งเหรอ หรือชิงช้า <laughs> ช่างมันแล้วกัน อ่ะ ขั้นตอนต่อไปก็กดที่คลิปตรงนี้แล้วก็ animation นะครับ แล้วก็ track motion มัน เราก็จะได้เป็นจุดแบบนี้ขึ้นมา track point หนึ่งนะครับ ซึ่งการใช้งานของ track point เนี่ยก็คือให้เราเลือกจุดที่คิดว่ามันอยู่กับตรงที่เราอยากจะให้มันนั่งอ่ะ ถ้าพูดผมพูดอาจจะแบบงงนิดหน่อยเดี๋ยวเราลองทำดูนะครับ ก็เราจะเห็นว่าเก้าอี้มันขยับใช่ไหม ผมก็จะเอา track point เนี่ยไปขยับติดให้มันติดอยู่กับเก้าอี้เลย โดยเราก็จะ mark ตรงจุดที่คิดว่ามันน่าจะอยู่กับเห็นได้ชัดแล้วก็ชัดเจนที่สุดอ่ะ ก็ผมก็จะ mark ตรงนี้ก็ได้นี่ ตรงที่เป็นแบบสี่เหลี่ยมๆที่เป็นปุ่มของเก้าอี้ขึ้นมาแบบนี้ หรือจะไป mark ตรงที่แบบว่าเป็นโซ่ โซ่ตรงนี้ก็ได้นะครับ โดยเราก็จะต้องแบบปรับไอ้ขอบนอกขอบในเนี่ยให้มันตรงกับ track ที่เราต้องการที่จะให้มัน track หลังจากที่เรา track แบบนี้ได้แล้วเนี่ย เราก็จะเห็นหน้าต่าง tracker ขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ ถ้าใครหาหน้าต่าง tracker ไม่เจอก็ไปที่ Windows แล้วก็กดที่ tracker ตรงนี้ ติ๊กถูกมันตอนแรกไม่มี อ่า ก็กด tracker ขึ้นมามันก็จะมี อ่ะ หลังจากที่เรา track มาแล้วเนี่ย ว่าจะ track โซ่ตัวเนี้ย ให้มันติดอยู่กับเก้าอี้นะครับ เราก็กดตรงนี้ที่มันเขียนว่า analyze ก็กดเล่นมันดู ปุ๊บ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  อ่ะ ปัญหาแรกที่เราจะเห็นก็คือตอนแรกมันก็ track มาดีๆใช่ไหมครับ แล้วก็สักพักหนึ่งมันก็หลุดไป ซึ่งถ้ามันเป็นแบบนี้แสดงว่าเรา track ตรงเนี้ยไม่ได้แล้ว เพราะว่ามัน track มันหลุด อ่า เราอาจจะต้องไป track ตรงอื่นที่แบบมันน่าจะติดดีกว่านี้ ก็เราก็ลบไปก่อน กดตัว U ขึ้นมาแล้วก็ลบไปเลย ลบ track point หนึ่ง กด delete คลิกขวา delete ได้ไหม กดปุ่ม delete เลยก็ได้ครับ อืม อย่างนี้ แล้วก็ track ใหม่ animation Track motion อ่า แล้วก็คราวนี้ผมก็จะมาลอง track ไอ้ตรงนี้ดูปุ่มที่เป็น ตุ่มเก้าอี้นี่ ตุ่มแบบนี้ อืม ส่วน footage ที่ใครถ่ายมาแล้วแบบว่าอยากให้มันติดง่ายๆเนี่ย เคยเคยเห็นในหนังกันนะครับ มันก็จะมีแบบว่าเหมือนปุ่มที่แบบว่าเขาเขาเอาสกอตเทปมาติดให้มันเป็นรูปบวกอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะขึ้นตัวอย่างให้ดูแบบนี้ ซึ่งการที่เขาติดแบบนี้เนี่ย มันจะทำให้ตัว track point ของเราเนี่ยไป track มันอะแล้วก็ ติดได้ง่ายมากๆ เพราะมันชัดเจนแล้วก็เห็นได้ชัดมากๆนะครับ ก็เวลา track ก็จะสะดวกเนี่ย เวลาเขาถ่ายหนังที่แบบต้องใช้การ composite หรือว่า จะใส่เอฟเฟกต์อะไรเข้าไปเนี่ย เราก็จะต้อง tracking แบบนี้นะครับ อืม อ่า คราวนี้ผมลองมา track ตรงที่นั่งมันที่เป็นสี่เหลี่ยมๆอย่างนี้ อ่า แล้วก็ลอง analyze มันเล่นตรงนี้ครับ เล่น analyze forward ดูว่ามัน ติดไหม อ่า อ้าว โอเค ตรงนี้ถือว่าไม่แย่นะครับ อืม ถือว่าติดได้ดี เราก็ต้องปล่อยให้มันเล่นไปให้เสร็จเลย เจ็ดวิของเราที่เราตั้งมา อ่า คราวนี้มันก็ติดและเรียบร้อย อืม ต้อง make sure นะครับว่าให้มันติดแบบว่าติดอยู่กับที่แบบนี้ แบบนี้เลย ถ้ามันหลุดไปสักนิดนึงเนี่ย มันอาจจะแสดงว่าตรงจุดนั้นเนี่ยมันอาจจะใช้ไม่ได้เหมือนโซ่ตะกี้นะครับ อืม หลังจากที่เรา tracking เสร็จแล้วแบบนี้ทำไง ให้กดคลิกขวาตรงนี้ แล้วก็ new แล้วก็กด null object ขึ้นมา null object เป็นเหมือนปุ่ม control แล้วกัน ผมก็จะให้ไอ้ที่เรา track มาเนี่ยไปยึดติดกับ null object โดย แล้วก็กด edit target นะครับ แล้วก็ ตรง edit target เนี่ยให้เลือกเป็น null null object null หนึ่งเนี่ย กดเลยก็คือ null object ที่เราเพิ่งสร้างมาตะกี้ หลังจากกด edit target เสร็จแล้วก็กด apply แบบนี้เลย ปึ้ง dimension ก็คือ x แล้วก็ y นะครับ กดโอเคไปเลย อ่า แล้วเราก็จะมาดูว่าตอนเนี้ย null object ที่เราสร้างมาเนี่ย มันก็ติดกับ เห็นไหมว่ามันจะติดกับ เอ่อ ชิงช้า ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็เปิดตัวน้องขึ้นมา โดยเฟรมแรกเราก็จะจัดน้องให้นั่งท่าที่แบบว่านั่งท่าที่มันเหมาะสมที่สุดนะครับ แล้วก็เลื่อนลองดูว่าแบบ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ให้ตัวตัวจะใหญ่หรือ เอ้ย ตัวจะใหญ่มากๆเท่าคนเลย หรือจะตัวเล็ก ก็ลองปรับปรับดูนะครับ ถ้าเป็นตัวเล็กก็จะ น่ารักมุ้งมิ้งหน่อย แต่ว่าตัวผมก็จะให้มันขยับมาอีกนิดนึง ใหญ่หน่อยนึง สักสิบห้าแล้วกัน อ่า แล้วก็นั่งอยู่บนเก้าอี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาตัวน้องเนี่ย ตรงที่เป็นก้นหอยเนี่ยนะครับ ลากไปกดคลิกซ้ายลากแล้วก็ลากไปเชื่อมต่อกับ Null Object นะครับ ก็คือลิงก์กับ Null Object แล้ว แล้วลองกดเล่นดู อ่ะ รอมันโหลดสักแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็จะเห็นว่าน้องเนี่ยเริ่มติดกับชิงช้าแล้ว อ่ะ ตอนนี้ก็จะเห็นว่าน้องอ่ะได้นั่งอยู่บนชิงช้าแล้วเหมือนแกว่งไปแกว่งมาด้วย อืม น่ารักมาก อ่ะ ตอนเนี้ยถามว่าเสร็จหรือยังก็ถ้าใครพอใจแบบนี้ก็เสร็จแล้วก็ได้ แต่ว่าผมเนี่ยอยากจะให้เพิ่ม เพิ่มเงามันสักหน่อย เพิ่มว่าแบบอยากให้มันดูเหมือนจริงเข้าไปอีกนิดนึง ก็คือเหมือนแบบว่าให้น้องอ่ะมีเงา มีเงาตรงที่แบบว่าข้างหลังหรือตรงขาอะไรเงี้ย ให้มันดูกลมกลืนไปกับ footage ที่เราถ่ายมานะครับ ก็จะเลือกไปที่น้องเนี้ย แล้วก็กดคลิกขวาขึ้นมา แล้วก็ไปที่ Layer Style นะครับ แล้วก็เลือก Inner Shadow อืม แบบนี้ ตอนนี้ก็จะเห็นว่าน้องมีเงาขึ้นมาแล้ว แต่ไม่ใช่เงาแบบนี้ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะไปปรับแต่งเงาใน Layer นะครับ ก็เปิดลูกศรตรง Layer น้องหนึ่งอ่ะขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ Layer Style แล้วก็ Inner Shadow ที่มันเขียนว่า Inner Shadow อย่างนี้ แล้วก็เปิดมันออกมา เสร็จแล้วเราก็ลองหมุนๆดูนะครับว่าให้เราสังเกต footage เราว่าแสงอ่ะมันมาจากทางไหน อ่า ตอนนี้ footage ของผมอ่ะแสงมันเหมือนมาจากซ้ายบนใช่ไหมครับ ส่องมาที่หน้าน้อง แสดงว่าเงาเนี่ยอาจจะต้องอยู่ข้างหลังตรงที่เป็นซ้ายล่าง เอ้ยขวาล่าง หรือตรงขาเนี่ยครับ แล้วก็เราก็ต้องหมุนให้เงาเนี่ยมันมาอยู่ฝั่งที่ตรงกันข้ามกับแสงที่รับมานั่นเอง ก็จะประมาณนี้ หมุนตรง angle นะครับ มันจะไว้หมุน จากนั้นก็ลองปรับปรับดูว่ามันมีอะไรบ้าง อันนี้เพิ่มเงาให้มันชัดขึ้นมาหน่อย เอ่อ แล้วก็ distance นะครับ เป็นการเพิ่มเงาให้มันชัดขึ้นมา หรือแบบเลื่อนเงาอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลองดู choke choke เป็นความชัด ความชัด ความบาง ความเบลอของเงา แล้วก็ size size จะเป็น ไซส์ก็จะเป็นขนาดความเบลอของเงาเหมือนกัน อ่ะ ผมว่าประมาณนี้กำลังสวย เดี๋ยวผมปรับอยู่แป๊บหนึ่ง ส่วน noise ก็คงเป็นการเพิ่ม noise อืม เพิ่ม noise ก็ ก็ทำให้งานดูดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับ อืม ประมาณนี้ อืม ออกมาน่ารักเลย ใช้ได้ เดี๋ยวเราลองเล่นดูนะครับ
Change your dreams and then you grow up. Maybe I'm one of those people and I'm not supposed to. And I can go back to school. And I can find
ใน อี พี นี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เทคนิค Tracking ที่จินเพิ่งสอนเพื่อนๆไปในวันนี้เนี่ย สามารถนำไปใช้ต่อกับได้หลายๆอย่างเลย สำหรับใครที่ทำตามที่จินสอนแล้วเนี่ย อยากจะมาอวดออริของตัวเองเนี่ย ก็สามารถมาอวดจินได้ที่เพจ SleeplezZ หรือ Twitter SleeplezZ ก็ได้นะครับ แท็กหรือ mention มาเลยก็ได้ และถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube SleeplezZ ก็ขอฝาก Twitter ของจินเองของ SleeplezZ และก็ของ Suririn ด้วยนะครับ ขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบาย